Round one. Fight!
Abyss Rap Audio Battle เอ เค เอ Odin จาก Hit Max วันนี้มาด่าไอ้เด็กเหี้ยชื่อแทนสไปซี่สัตว์ จำไว้สมังไอสัตว์นั่นที่กูสอนไอ้เหี้ยจับฉลากมาเจอเด็กชื่อแทนสไปซี่ บอกว่ามึงนะคอแข็งจะแดกเหล้าผสมสไปซี่นามสกุลกูแองเจโลหรือชื่อต้นกูไมกี้ที่ปากมึงมีรอยดำหรือมึงเอาปากไปจูบขี้ กูไม่มีเวลาทำจำเป็นต้องส่งก่อน ให้คนดูได้จดจำว่ามึง rap ปัญญาอ่อนก่อนจะหัด
ไอเด็กปัญญาอ่อน
rap มึงควรคิดที่จะพินิจก่อน เพราะมาเจอกับโอดินแค่แก้วเดียวมึงก็เมาก่อน และที่ด่ากูไม่ก็เหมือนกับดาบสองคม ให้กูทายนะไอสัตว์ที่มึงด่ามันสนองตน และที่กูไม่โชว์ skill เพราะกูคิดประหยัดปรามกูโตมาจากสมายวิวกูเลยคิดประเด็จการ และถ้าหากว่ามึงด่าว่าโอดินแม่งขี้เมาถามแม่มึงด้วยไอสัตว์ที่ชอบบ่นว่ากูขี้เอาเราเอากันทั้งคืนจนแม่มึงนั้นได้ลูกพอผมมาดันได้มึงไอชิบหายกูจุดธูปที่กูจุดธูปไม่ใช่อะไรไม่ใช่ว่ากูกลัวผีแต่ตอนมึงคลอดมาไม่ร้องอูแวะแต่มึงบอกกลัวหี rap กูเหมือนกับบทเรียนที่มึงนั้นได้เข้าเรียนฟรีแต่ถ้าวัดกันในเรื่องหีระดับกูอะปอตรีเห็นมึงโชว์ฟลิปคิดว่าโหดคิดว่าล้ำคำรามที่มึงใช้ไม่เห็นแต่คำซ้ำๆฟลิปที่ว่าโหดมาเจอกูโฟไปหนึ่งทีเจอกูด่าถ้าเสียหมามึงหยุด rap ไปหนึ่งปีสัตว์อ่า เอ เค เอ กูโอดินจำไว้นะไอสัตว์ ถ้าไม่รู้จักกูไปเปิดเพลงกูใน YouTube ไอ้เหี้ย
เฟิร์นมึงรู้จักบักโอดินบ่วะหมู่ ผู้ใดวะบักห่านี่ชื่อบ่คุ้นเลย
เฮียใครวะ โดนไอ้ด่างเย็ดปะวะ ตูแทงเลยเฮียมันได้เข้าไอ้สัส พอข่าวเลย
เออ บักห่านั่นล่ะ อ๋อ ฮิปฮอปยังข้างกาย แล้วที่อวยตัวเองถามหน่อยใครอยู่ข้างนายว่ามีใครเขาอยู่ข้างนาย เอาแต่อวยตัวเองเพราะไม่มีใครอยู่ข้างควาย เขาดูกันที่ข้างในตั้งชื่อว่าโอดินทำหน่อยใครรู้จักบ้างนาย ให้กูเป็นหน่วยกล้าตาย กูไม่ฆ่าคนแต่วันนี้กูฆ่าควาย กูไม่รู้จักหรอกฮิตแม็กสังกัดควยอะไรกูรู้จักแต่คิดแคทมึงฟังกูด่าก่อนจะคิดแซะคำกูไม่แรงแต่คำกูเหมือนพิษแพะให้มึงฟัง มึงต้องคิดและ กูเป็นคนไม่ใช่ดินที่ให้มึงมาคิดแซ่กูแดกมึงเหมือนคิดแคทวงการจะสูงขึ้นถ้าไม่มีพวกอย่างฮิตแม็ก เข้าใจปะ วงการจะสูงขึ้นถ้าไม่มีพวกอย่างฮิตแม็กไงไอ้เหี้ย จำไว้ เจียกูก็ไม่อยากจะด่ามึงให้กูด่าว่าเหี้ยแต่เหี้ยก็ยังดีกว่ามึงอ๋อ กูก็ไม่อยากจะด่ามึงให้มึงเลิก rap แล้วกลับไปขายตูดดีกว่ามึงเจียกูก็ไม่อยากจะด่ามึงถึงกูจะใช้แต่คำเดิมๆแต่ rap กูก็ยังดีกว่ามึง ดีกว่าทุกขั้นตอนด้วยอ๋อ กูก็ไม่อยากจะด่ามึงให้สิบสี่ขวบเขารอบมาเขายัง rap ดีกว่ามึงเลยไอ้เหี้ย เขายัง rap ดีกว่ามึงไงไอ้สัตว์
ถ้าไม่อยากโดนเย็ด
ซิกทีมสตูดิโอ
เงียบปากไป แทนสไปซี่
แทนสไปซี่ <laughs> สันติครับผม